เว้ย เครียด ชิบหาย อ่า สิ่งที่กูอยากจะบอกต่อไปนี้จาก ที่กู หลังจากที่กูพยายามอยู่แต่บ้านไม่ออกไปขับวิน ไม่ไปถ่ายละคร ไม่ทำมาหาแดกอะไรเลยพูดง่ายๆ ตอนนี้เก็บตัวอยู่แต่ในห้องเพราะกลัวโควิดนะครับ สิ่งที่พวกคุณจะต้องเจอเหมือนผม และต้องเผชิญนะครับ อันดับแรกนะครับหมีจะอธิบายง่ายๆนะครับ เป็นสเต็ปนะครับ นี่ครับ อันนี้กูจะอธิบายง่ายๆนะ ในกระปุกเนี้ย ในกระป๋องใบเนี้ย มันไม่ใช่แป้ง แต่มันคือเงินเก็บที่กูหยอดไว้จากการขับวิน กูบอกได้เลยว่ามันช่วยอะไรกูได้มากเลย อันนี้เหรียญห้าอันนี้เหรียญสิบ อันนี้เหรียญบาท ไอ้นี่รวมมิตร เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ จะแบ่งไว้ประมาณสี่กระปุก ถามว่ารอดไหม ไม่รอดครับ ถ้าไม่ทำมาหาแดกอะไรก็ไม่รอดอยู่ดี หมีบอกได้เลย สิ่งต่อไปนะครับที่จะต้องไป หมีมองไว้แล้ว ชุด home theater โทรทัศน์ เดี๋ยวมาดูก่อน ว่าจะรอดไม่รอด เดี๋ยวลองนับดูก่อน มาดูมาดู นี่เหรียญห้า เหรียญห้าล้วนๆ โอ้ย รอดแล้วล่ะไอ้เหี้ยแค่นี้กูดูก็รู้แล้ว รอดได้อีกประมาณไม่เกินสองอาทิตย์หรอก ชุด home theater ก็ เออใกล้ๆบ้านก็เทศบาลปลายบางแล้วกันลงรับจำนำใกล้ดี แค่นี้อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆไว้ ทุกคนต้องเจอ ปัญหาแบบนี้แน่นอนสำหรับคนที่ไม่ทำมาหาแดกอะไร นะครับ แค่นี้ครับฝากไว้